อันนี้ขอเก็บเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าได้พอแล้วค่ะ ต้องรอตั้งปีหนึ่งนะคะ กว่าจะได้เห็นต้นอ่อนๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นกับลุงเพียก็ออกมาเดินป่านะคะ เดินเล่นออกกำลังกาย ไหนๆเราก็ออกมาเดินป่าแล้ว แล้วก็จะหาเก็บกระเทียมป่าติดไม้ติดมือไปด้วยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปหาดูกระเทียมป่าเนาะว่ามันพอได้เก็บหรือยังเนาะ ลุงเดินนำหน้าไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราตามลุงกัน เดี๋ยวเราตามลุงไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน กระเทียมป่าฝั่งบ้านป้าอ้นยัง โผล่ออกมาแค่นิดเดียวนะคะ อันนี้บ้านนอกนะคะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเดี๋ยวพากันเดินไปหาอีกที่หนึ่งนะคะ ว่ามันจะโตพอให้เก็บหรือเปล่า นี่ค่ะ เนี่ยถ้าได้ขนาดนี้นะ เนี่ยถ้าได้ขนาดนี้เป็นจะแซ่บ โอ้ยขนาดนี้ก็ดึงยากต้องตัดเอา จะดึงออกมาให้ดูดึงไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนแล้วป้าอ้นก็เข้ามาอีกที่หนึ่งนะคะ ป้าอ้นจะเก็บอันที่ พอต้นพอกินได้นะคะอวบๆแบบนี้เนี่ยค่ะ สามารถเอาไป ผัดน้ำมันหอยเนาะ กำลังแซ่บค่ะนี่ค่ะ ต้นอ่อนๆนี่จ้า <laughs> เดี๋ยว เอาดินออกก่อน นี่ค่ะเดี๋ยวเก็บได้สักอิ่มหนึ่งเนาะ รุ่นนี้เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะแล้วก็ กินกับไอ้น้ำพริกกะปิอ่ะแซ่บจ้ะ แต่รุ่นนี้ไม่แนะนำ ให้คั้นส้มนะคะ <laughs> มันจะอร่อยเกิน นี่ ค่ะ คือ หัวกระเทียมมันอยู่ลึกมากนะคะถึงป้าอ้นตัดมาอย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่ได้ทำลายมันนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะยังได้เป็นต้นอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้หัวมันออกมาหัวมันต้องขุด เดี๋ยวนะขยับแป๊บนึง นี่จ้าเก็บอันที่กินได้ เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกะปินะคะเย็นนี้ อันนี้คือป้าอ้นเข้าป่ามาลึกนะคะสมบุกสมบันนิดนึงดอกไอ้มันมีหนามนะคะหนามไอ้ เอ้ยเขาเรียกว่าต้นอะไรพวกไอ้เบอร์รี่อะค่ะ หนามปักหนามตำ ขนาดช่วงนี้มันไม่รกนะคะแต่ว่า ไอ้ต้นที่มีหนามอะเนาะ ปักช้ำป้าอ้นนี่ค่ะอุ้ยอย่างสวยเนี่ยค่ะอ่อนๆแซบจ้า ลุงดื่มน้ำแก๊กฮวยรออยู่ข้างนอกนะคะ ป้าอ้นกะเดินเข้ามุดเข้าป่า มาจอบดูก่อนว่ามีไหม ป้าอ้นก็เพิ่งโทรหาลุงบอกว่าเนี่ยเธอเปิดน้ำแก๊กฮวยอีกกระป๋องหนึ่งเนอะรอป้าอ้น นี่จ้ะ ยังเหลือต้นอ่อนๆเล็กๆเนี่ยค่ะมันยังกินไม่ได้อ่ะยังไม่พอกินนะคะต้นมันผอมเกินค่ะป้าอ้นจะเลือกแต่ต้นอวบๆนี่ค่ะ ต้นหนามที่ป้าอ้นเล่าให้ฟัง สมบุกสมบันมากค่ะกว่าจะเข้ามาถึงเยอะแยะเลยค่ะ อีกสองดอกตรงนี้ <laughs> สองต้นค่ะคิดว่าเก็บเห็ด กลุ่มนี้พอได้ค่ะ อันนี้มันจะไม่เหนียวเหมือนใบใหญ่ๆมันนะคะ เมื่อกี้ก็เจอน้ำตำแยป่าเอ้ยไม่ใช่ ตำแยฝรั่งโอ้ยเนาะ คันมือค่ะ เอาแต่อันต้นที่อวบๆกินได้ค่ะ นี่จ้ะ ป้าอ้นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้ ตำแยฝรั่งเนาะป้าอ้นก็เอามือไปรูดมันออกเนาะมันขวางทางเนาะ โอ้ยเนาะคันมือเลยค่ะ ที่นี่มันมีแบบไม่เป็นกอเนาะมันเป็นแบบประปรายค่ะ แต่เราก็เลือกเอาเนาะ นี่ค่ะต้นใหญ่ โหอวบน่ากิน เอาผิดด้าน ดูกอนี่ค่ะ เห็นไหมคะต้นมันยาว อันนี้ยังลงไม่ถึงหัวมันนะคะแค่ต้นมันค่ะณที่ตรงนี้ก็มีป้าอ้นคนเดียวนะคะที่เก็บ เพราะว่าใครจะมุดเข้ามาเนาะฝรั่งเขาบ่มุดคือคนไทยเฮาหรอกค่ะ ขนาดลุงยังนั่งรอข้างนอกเลยค่ะ คือ ใบไม้มันกลบลึกหนามากค่ะต้นมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องโกยใบไม้ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อุ้ยอวบสวย ใครทำ ขนมกุ้ยช่ายเป็นก็ <laughs> ไม่ต้องอิจฉาป้าอ้นนะคะป้าอ้นทำไม่เป็นค่ะป้าอ้นเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิจ้ะ ต้องรอตั้งปีหนึ่งนะคะ กว่าจะได้เห็นต้นอ่อนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ขอเก็บเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าได้พอแล้วค่ะ วันนี้เก็บแค่พอกินค่ะ ไม่ได้เอาไปคั้นส้มนะคะ คั้นส้มต้องรอให้ใบมัน บานใหญ่กว่านี้เนาะ อีกสองต้นใหญ่ตรงนี้ค่ะ ได้เยอะแล้วค่ะ พออิ่มหนึ่งพอดีจ้า อันนี้ก็ปล่อยให้มันโตนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าก็มาเก็บ เดี๋ยวไว้เก็บดอกมันกินด้วยค่ะ นี่ค่ะที่ได้วันนี้ค่ะป้าอ้นกับลุงจะเดินเล่นกันต่อนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณอีก2ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าป้าอ้นผัดน้ำมันหอยออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรจ้า